สำหรับคนอยากรู้เกี่ยวกับ คำแนะนำเกี่ยวกับการสร้างรายได้กับ Facebook นะคะมื้อนี้แอนพาเพลินคนอุดรก็สิอยากมาบอกพี่น้องว่าเฮ็ดจังได ถึงจะประสบความสำเร็จ แล้วก็จะมาให้คำแนะนำกับคำว่า ถ้าเฮาบ่มีเวลาว่างล่ะเฮาต้องควรลงเวลาใดล่ะค่อยว่างตอนกลางค่ำกลางคืนก็เอาตามที่เฮาถนัดไปโลดจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้แอนพาเพลินคนอุดรก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการสร้างรายได้ และพาทุกคนไปคว้าเงินในอากาศนะคะทำคลิปที่เราถนัดว่างตอนไหนก็อัดวิดีโอคลิปลงไป ยกตัวอย่างเหมือนกันกับแอนพาเพลินอ่าคือกันกับแอนพาเพลินคนอุดรนี่แหละ ตอนเช้าตอนเช้าหรือตอนอันใดก็ตาม นอนพักผ่อนอยู่หรืออาจจะเปิดบ้านต้อนรับ เอฟ ซี แฟนเพจนะคะเนาะเอาง่ายๆเลย ว่างตอนแลงๆค่ำๆแต่สิอัดวิดีโอคลิปแล้วก็มาลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่ แล้วถามเข้ามาว่าเฮ็ดคลิปแบบใดถึงสิได้เงิน คอยว่าว่าเป็นปากว่าเป็น กะ เอาง่ายๆเลยฝึกฝนในวิดีโอคลิปสั้นสกอนประมาณห้าวิห้าวิหรือสิบห้าวินาที เอาไปลงในวิดีโอคลิปสั้นเรียวนะคะ ที่มันเป็นเครื่องหมายบวก อยู่มุมขวามือข้างบนสุดนะคะพี่น้อง เครื่องหมายบวกพี่น้องก็สิเจอเข้ามาเรียว หรือเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของคุณนะคะ ก็จะเป็นกล่องแดงๆคำว่าเรียวนั่นแหละ มันจะเป็นภาษาอังกฤษ หรือ ถ้ามีวิดีโอคลิปอะไรก็ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์มือถือธรรมดา สองสามนาทีก็ถ่ายลงไป แล้วก็ไปจัดวางในช่องคุณกำลังจะคิดอะไรอยู่สองสามนาทีก็ถ่ายไปโลดคือกันกับแอนพาเพลิน เน้นเนื้อหา ให้ประโยชน์ต่อคนดู คนฟังคนดูคลิปได้อะไรจากเรานะคะ ว่างตอนได้กสิทายแล้วก็ไปลงลงลงไม่ต้องไปกำหนดเวลา มันกลางค่ำกลางคืนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแอนพาเพลินก็เอาลงนะคะ แล้วควรลงเยอะเท่าไหร่แล้วแต่มูเจ้า แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องถนัด แล้วแต่คุณถนัดคุณชอบคุณก็เอาลงไปนะคะ ย่านตะโมรำคาญไม่ต้องไปคิดค่ะ ตัดออก ไม่ต้องไปกลัวคนอื่นจะเบื่อ ไม่ต้องไปคิดว่าคนอื่นจะรำคาญเข้ามาสายนี้แล้วเข้าเฮ็ดงานค่ะทำงานโลกโซเชียลงานโลกออนไลน์นะคะ ว่างตอนไหนก็อัดคลิปลงไปแล้วก็ไปโพสต์ลงไปลงพี่น้อง มันมาเป็นสแปมดอกค่ะขั้นผู้ใดโพสต์เป็น โพสต์มากๆโพสต์เยอะๆเพื่อนจะรำคาญ หยุดค่ะ หยุดคิดเลิกคิด หาเงินค่ะพี่น้อง คนที่รำคาญกับสร้างเรื่องของเขา มันเป็นความทุกข์ของเขา แต่มันเป็นความสุขของเรา <laughs> จัดลงไปนะคะ การลงคลิปต้องมีความสม่ำเสมอนะคะ ไม่ต้องตรงต่อเวลาก็ไม่เป็นอะไร ความสม่ำเสมอคืออะไร ลงผลงานให้มันหลายๆเด้อค่ะพี่น้องคะ ความสม่ำเสมอก็คือ คุณเคยลงไปแล้ววันละห้าวันละสิบยี่สิบคลิป คุณก็ทำให้มันแบบนี้เป็นประจำ มื้อละห้ามื้อละสิบคลิป คนทำมากก็ได้มาก คนทำน้อยก็ได้น้อยนะคะ ผู้ใดเฮ็ดน้อยๆแต่มีคนเมืองหลายๆ มีเนื้อหาเยอะๆ คนดูได้ประโยชน์จากคุณ คุณก็จัดมันออกไป เหมือนกันกับแอนพาเพลินคนอุดรวันละสองสามคลิปแต่ว่าเน้นประโยชน์เน้นเนื้อหาเยอะๆส่วนคนที่ถนัดในแนววิดีโอคลิปสั้นคลิปตลกขบขันกระจัดออกไปเลยจ้ามือละสิบคลิปมือละหามือละสิบคลิปยี่สิบคลิปแล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความไหวเด้ออ่าเฮ็ดหน่อยก็ได้หน่อยเฮ็ดหลายก็ได้หลายเพราะว่า ช่วงนี้ช่วงนี้แอนไปตลาดก็สิเจอพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนเพจอ่าแม่แม่เพิ่นก็ถามว่าอู้อยากได้แนวทางได้ว่าเฮ็ดจังไดถึงจะได้ปังได้อ่าสำเร็จคือกันกับแอนพาเพลินเห็นแอนพาเพลินประสบความสำเร็จอ่าเกี่ยวกับอ่าเงินในอากาศกับทางระบบ Facebook นะคะ ก็ตั้งสิล่ะค่ะให้เขามาเปิดตาเปิดใจเปิดตาและเปิดใจเพื่อจะมาศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมว่าทำแบบไหนอย่างไรก็แค่ Facebook ต้องการวิดีโอคลิปค่ะเออแล้วก็ได้ยินว่าภาพนิ่งสร้างได้ได้มันบ่ได้จ้ะภาพนิ่งก็สร้างรายได้กับ Facebook แต่ต้องให้เฮ็ดให้ถูกต้องลงให้ถูกตามหลักตามเกณฑ์อย่าเฮ็ดผิดกฎแล้วก็วิดีโอคลิปสั้นก็เป็นผลงานวิดีโอคลิปยาวก็เป็นรายได้คือกันขออย่างเดียวอย่าเฮ็ดผิดกฎนะคะตัดต่อมาเป็นเลยแม่ลาว่าซั่นอุ้ยคนที่ตัดต่อมาเป็นก็ได้เงินเด้อค่ะแม่จ๋าคนตัดต่อไม่เป็นพูดไม่เก่งไม่ปังไม่ดังก็บ่เป็นหยังสะสมเรียนรู้ประสบการณ์ไปเรื่อยๆไม่แน่ไม่นอนอาจจะมีคลิปปังก็ดังอาอาจจะมีคลิปปังคลิปดังก็ว่ากันไปนะคะประสบการณ์จะนำพาความสำเร็จมาหาเฮา ผิดคือเงินคือทองสมัยก่อนคือผิดคือครูบาอาจารย์คำว่าผิดพลาดคือครูบาอาจารย์แต่ตอนนี้สำหรับแอนพาเพลินคนอุดรจะบอกว่าผิดคือเงินคือทองเงินเหรียญส้นเงินแบบ พวกเงินพวกเหรียญมันวิ่งชนกันทั้งวันทั้งคืนถ้าคุณประสบความสำเร็จแรกๆรู้แหละว่าเหนื่อยแรกๆคุณเองก็บอกว่าท้อแอนก็ท้อท้อก็คือว่า ข่อยบ่เข้าใจทั้งระบบ Facebook เออแรกๆก็ท้อมากเลยอู้คือท้อคือเมื่อยแท้ในวันที่ไม่สำเร็จทุกคนย่อมมีคำว่าท้อนะคะ แต่กระบืนแล้วก็สู้แล้วก็ไปต่อเมื่อคุณสำเร็จแล้วสิ่งทุกอย่างที่คุณก็อยากได้อย่างคุณก็ได้อยากกินอะไรก็ได้กินอยากไปไหนก็ได้ไปอยากซื้อยังก็ซื้ออยากเก็บคุณก็มีเงินเก็บเพราะฉะนั้นแล้วใส่ความขยันอดทนแล้วก็สู้แล้วก็อึด อึดเด้อพี่น้องเด้อ ลงคลิปซุมื้อเด้อจ้ะเด้อ เน้นเนื้อหาสร้างประโยชน์ต่อคนเมืองลงคลิปหลายๆก็บ่เป็นหยังขอแค่ว่าอย่าไปเฮ็ดผิดกฎและอย่าไปลงกลุ่มหลายๆ ที่ผ่านมาแอนก็เคยลงกลุ่มหลายอยู่โอ้ยตะพืดตะเพื่ออยากเป็นคนดังอยากเป็นคนปังอยากให้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นไปแลกผู้ติดตามอยู่ในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้มิดซีรีเป็นคือกันบ่จ้าคนไหนเข้ามาฟังคลิปนี้แล้วมา มาถึงช่วงท้ายๆคลิปแล้วคุณจะเข้าใจกับคำว่า สายแบ่งปันคือแอนพาเพลินนี่แอนไม่ใช่คุณครู ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ใดๆทั้งสิ้นแอนมาจากจุดเริ่มต้นผู้ติดตามยี่สิบสามผู้ติดตามและมาจุดจากจุดเริ่มต้นที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ สองปีที่ประสบความสำเร็จมานี่ อยากสิบอกต่อว่าเฮ็ดคลิปดีมีคุณภาพเน้นเนื้อหาสร้างประโยชน์ต่อคนเมืองบ่มีประโยชน์คลิปไร้สาระเจ้าก็ลงไปโลด และให้คุณมาตัดสิน เก็บมารวบรวมและมาตัดสินเอา ยอดการเข้าถึงอันไหนมันดี คุณก็ไปเลือกคลิปนั้นแหละ คลิปสองโอ้ยขอโทษค่ะ <laughs> คลิปสองอัน อ่าพ่อบ้าน สองคนมันบาสามีภรรยาอัดวิดีโอคลิป เนี่ย คลิปตลกขบขันเจ้ากระจัดไป เอาว่าง่ายๆว่าทำคลิปที่เราถนัด โอ้ยบ่ได้เอาเซ่ขาตั้งกล้อง อย่าสิบอกอยู่ <laughs> นี่แหละค่ะ ว่างตอนนี้ก็เอาลงเนาะอย่าเฮ็ดผิดกฎแต่กี้ก็เคยลงกลุ่ม รู้สึกว่ามันเงียบค่ะโดนปิดกั้น เอาอีกละ ลงอีกละแล้วก็ <laughs> แล้วก็เอาเสียงเพลงมาใส่หลายมันเป็นลิขสิทธิ์ค่ะ ก็ต้องมีส่วนแบ่งโอ้ยก็ว่าอยู่สองสามเดือนคือบ่ได้เงิน ก็เลยไปลบคลิปที่มัน ไม่เป็นประโยชน์ต่อคนดู เอาภาพนี่ไปแปะเอาเสียงเพลงไปใส่สตอรี่ก็มีแต่เสียงเพลง ลบออกเบิดเลยเกลี่ยงไปเลยแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ลงคลิปสดๆ ส่วนเสียงเพลงก็เลยมาศึกษาว่าทำแบบไหนถึงจะมาเป็นต้นฉบับ เรียนรู้อีกค่ะ เอามาเป็นต้นฉบับก็คือ เป็นเสียงดนตรีเสียงเพลงเสียงเอฟเฟกต์ sound แต่ให้มาเป็นแอนพาเพลินคนอุดรเป็นต้นฉบับ ไปใส่แอปตัดต่อเด้อพี่น้องเด้อใส่แอปตัดต่อผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากใส่ก็ อ่า กดบันทึกเสียงก็ได้นะคะ พี่น้องค่ะ การเรียนรู้บ่มีวันสิ้นสุดหรอกค่ะ เอาว่างไว้ก่อนค่ะตั้งกล้อง อันนี้อัดวิดีโอคลิปอยู่ นะคะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละค่ะเป็นกำลังแรงใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกบ้านทุกหลังมันยาวโพดย่านพี่น้องฟังบ่หลับโอ้ <laughs> ย่านพี่น้องฟังบ่จบย่านพี่น้องนอนหลับ ไปเจอกันใหม่เด้อ ให้เว้าเบิดมือกะสิเว้าเบิดมือล่ะค่ะ อยากให้ทุกคนมีรายได้หัวใจรักกับ Facebook เขาต้องการแค่วิดีโอ แล้วก็ภาพนิ่ง แล้วก็อย่าลืมเด้อวิดีโอคลิปยาวสองหรือสามนาทีเอามาจัดวางในช่องคุณกำลังจะคิดอะไรอยู่กลางค่ำกลางคืนผู้ใดว่างก็เอาลงโดดอ่าขั้นบ่ว่างก็บ่เป็นหยัง คนที่อยากมีรายได้ อยากมีรายได้กับ Facebook จริง ๆ เขาจะเน้น เน้นอย่างเดียว เขาบ่เสียเวลามานั่งเว้าคือกันกับแอนพาเพลินคนอุดรดอกจ้า <laughs> เน้นแต่ผลงานตัวเองสำหรับแอนพาเพลินถนัดเว้าถนัดบอกแชร์ประสบการณ์ดีๆ อยากให้พี่น้องมีอยู่มีกิน อยากให้มีรายได้ อยากให้ประสบความสำเร็จขออยากให้พี่น้อง ชนะใจตัวเองนะแม่ เมื่อที่เจ้าสำเร็จแล้วก็เมื่อนั้นละหายเหนื่อยเมื่อเงินเขาเงินเฟซบุ๊กเขาวุ้ย เออ เรียนรู้เอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขอยอยากสิบอกอยู่ ให้ทุกคนสู้ขยันอดทนสม่ำเสมอ เงินในอากาศมีอยู่จริงสู้ๆเด้อค่ะหักแพงแบ่งปันกัน มันยาวออกจากเก่าหน้าที่กับพ่อแล้วเนาะปฏิสัมพันธ์สำคัญเสมอลงคลิปเสร็จแล้วกลับไปเจอคลิปผู้ใดกลับไปคอมเมนต์กันนั่เนาะเพื่อเป็นการเปิดค่ากันมั่งเห็น แต่ทีแน่ๆลงคลิปของเฮาน้ำจ้าหักทุกคนเด้อจ้าบ๊ายบาย